ขนมเปี๊ยะแปลกที่ไม่แปลกสำหรับคนอื่นแต่สำหรับอายนั้น
โอ้ย
ตกใจหมดเลย
เป็นไงเป็นไง
แป้งอร่อยมากไส้อร่อยมาก
บอกเลยทุกคนตามมาไม่ผิดหวังแน่นอนคือคุ้มค่าแก่การขับรถมาจริงๆ
ร้านชื่อ ยี่สิบเอ็ด Bake ขนมเปี๊ยะคลองหลวงนะคะ
อยู่ติดกับที่ว่าการอำเภอคลองหลวงสามารถเปิด Google Maps มาได้ค่ะ
ใช่
ตามชื่อร้านเลยมีคำว่าขนมเปี๊ยะก็ต้องขนมเปี๊ยะสิคะ ถ้ามาซื้อแต่ชิฟฟ่อนเนี่ยตีมือนะ
แต่จะว่า
ไปเขาก็ทำพวกเค้กชิฟฟ่อนกับเค้กโรลอร่อยเหมือนกันทุกคน
เนื้อสัมผัส
ดีมากนุ่มฟูไม่กระด้างแถมมีเค้กอย่างอื่นอีกเยอะเลยเบรกก่อนค่ะ
แต่
กลับมาที่ตัวหลักของเราก่อนเล่าก่อนว่าขนมที่นี่ทำสดใหม่ทุกวันเลยนะแล้วไส้เยอะมาก
ขอ เปีย
ทอดไส้ไข่เค็มนี่แปดไส้ได้มั้งเป็นสีสีขนาดนี้เขาไม่ใช่สีผสมอาหารนะหวานแบบธรรมชาติตัดกับไข่เค็มแล้วแบบนัวมากชอบความที่ทอดมาไม่อมน้ำมันเลยแป้งบางกรอบไส้แน่นสะใจถามส่วนตัวอายชอบเปี๊ยะทอดไส้ลาวามากไข่เค็มลาวานัวมากไม่หวานไปส่วนสังขยาใบเตยลาวานี่หอมมากไม่ชอบแบบทอดจะซื้อเป็นแบบอบเขาก็มีนะคะเลือกแบบหอมควันเทียนหรือจะแป้งนุ่มยืดๆเนี้ยอร่อยทุกอย่างอายลองให้ใครเป็นสายขนมเปี๊ยะแล้วอยากลองแบบทอดใหม่ๆแล้วร้อนไส้แน่นๆหรืออยากหาของฝากดีๆเปิดทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะคะมีโอกาสอยากให้ตามมาไม่ผิดหวังแน่นอน
เห็น นะคะ อาย แต่ถ้า กว่า ใคร จะ ละ ร้าน
ลุยเลย